น้ำท่วมแล้ว เอาบรรยากาศน้ำท่วมในสวนน้ำท่วม ปีน้ำท่วมหนัก โอ้ย ลูกไก่ บางตัวก็ตาย โดนฝนหนัก มันโดนฝน บรรยากาศมัน ทุเรียนก็ สวยแต่ไม่รู้หน้าแล้งปีนี้เป็นยังไงมังคุดโอเค ลูกไก่ ทางเราไม่ค่อยได้อยู่ก็บางตัวก็ตายบางตัวก็หาย เอาแน่นอนไม่ได้หรอก อย่างว่าแหละไม่ค่อยได้อยู่บ้าน นี่บรรยากาศหลังจากน้ำท่วม โอ้ยหนักเลย ทีนี้ ไม่ไหวครับ ลูกไก่ก็เริ่มโตแล้วบางตัวก็ ผสมใหม่ได้พ่อพันธุ์มาใหม่อีกเพื่อนให้มา2ตัว ผสมดู แม่ไก่เพื่อกระสั่งมาให้พวกน้องๆก็ดูจะผสมดู สำหรับ อาชีพ นี่ครับ ลูกไก่